สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันก็จะมีไพ่ชะตา Oracle นะคะ มานำเสนอนะคะ ก็แล้วก็มี2แบบนะคะ เป็นแบบกระดาษ หรืออีกอันนึงก็จะเป็นไพ่ทอง แต่ดิฉันขอแนะนำเรื่องคู่มือก่อนนะคะ ชี้แจงเรื่องคู่มือก่อน คู่มือการใช้งานนะคะ ไพ่ทุกสำรับก็จะมีคู่มือการใช้งานแถมมาด้วย ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่ที่ประเทศไหน ถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ย คู่มือการใช้งานก็จะเป็นเล่มนี้นะคะ ก็จะเล่ม หนานิดนึง ไม่ได้หนามากประมาณนี้นะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นภาษาไทย เป็นภาพขาวดำนะคะ ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ให้ดูแล้วก็เป็นแนวทางในการตีความหมายนะคะ อันนี้คือภาษาไทยที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ จะแถมมากับไพ่นะคะ ส่วนที่ต่างประเทศ คู่มือจะเป็นเล่มเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาษาไทย อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทย ก็ลูกค้าก็เลือกได้ค่ะว่าจะเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็จะเป็นสีค่ะ ความหมายก็จะคร่าวๆ บอกคร่าวๆ วิธีอ่านก็ง่ายเข้าใจไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ไพ่ชะตานี้ก็จะเป็นไพ่ที่อ่านง่ายมากนะคะ เข้าใจง่าย ส่วนนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ความหมายก็จะ สั้นๆนะคะ เป็นแนวทางในการอ่านนะคะ เป็นแบบนี้ นี้นะคะ แล้ว ไพ่ทุกสำรับ ก็จะมีถุงแถมมาด้วยนะคะถุงแบบนี้นะคะ เพื่อถนอมไพ่นะคะ ใส่กระเป๋าพกพาสะดวกนะคะ ไพ่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนไพ่ก็จะมี2แบบ มีเป็นไพ่กระดาษแข็งนะคะ ไพ่เหมือนไพ่ทั่วไปที่เขาทำกันนะคะ ก็จะเป็นไพ่กระดาษเนาะแข็งนะคะ แบบนี้ อุ้ยก็จะมาในกล่องแบบนี้ นะคะ ก็จะมาไพ่ก็จะหน้าไพ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะส่วนด้านหลังก็ไพ่ก็จะมี50ใบค่ะ เริ่มจากเลข0ถึงเลขที่49นะคะ ไพ่ก็เป็นลายไทยค่ะ ลายไทยสวยๆอ่านง่ายนะคะนี่ อ่านง่าย นะคะอันนี้คือ ไพ่กระดาษนะ หน้าไพ่ก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นไพ่ทองนะคะ ก็จะเป็น magnet box นะคะ แปลว่ากล่องแม่เหล็กค่ะ นี่มันก็จะดังอย่างนี้แม่เหล็กดังไปอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณก็จะเป็นไพ่ทองนะคะ ก็จะให้เปรียบเทียบนะคะไพ่ทองนี่ก็ ไพ่ทองเนาะ เวลา มันก็จะทนทานนะคะไพ่ทองเวลาเราบิด เนี้ยเวลาเราสับมันก็ง่ายนะคะไพ่เราบิดเราสับเราก็ง่ายนะคะ ส่วนสีให้ดูสีก่อน จากเลข0นะคะ สี เปรียบเทียบดูนะคะ สีก็จะเป็นแตกต่างกันนิดนึงอันนี้จะแนววินเทจนะคะจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็ แนวหนึ่งนะคะ ก็ เป็นแบบนี้ ส่วนวิธีการอ่านไพ่และวิธีการใช้ไพ่ เดี๋ยวดิฉันก็จะมีวิดีโอสอนนะคะ เราไม่มีคอร์สเรียนสอนที่แบบคิดเงินนะคะ สอนฟรีค่ะ นะคะ นี่ไพ่สวยงามนะคะ เวลากรีดก็จะกรีดง่าย เดี๋ยวดิฉันจะกรีดให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ฉันก็จะมาโชว์การกรีดไพ่นะคะ ก็ไพ่ชะตานี้ก็ไม่ได้สับยากเลยค่ะ สับง่ายนะ มันไม่ได้ยากนะคะ ส่วนที่การกรีดไพ่เนี่ยฉันก็ นะคะ ไพ่มันก็ไม่ค่อยติดค่ะ ไพ่ชะตาเนี่ยไพ่มันจะกรีดง่ายนะคะ แล้วก็ทนทานนะ สับก็สับง่ายนะคะ ไม่ได้ยาก ที่ยังไม่อยากสับไม่ใช่อะไร จะเอาไว้สอนต่อ เลยไม่ต้องเรียงเลขใหม่ แต่ไม่เป็นไรสับไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็นะ มันก็ง่ายค่ะ สีมันก็ทนทานนะ เจอน้ำเจออะไรมันก็กันน้ำค่ะ เนาะ มันก็อยู่ได้นานนะคะ แพงกว่าหน่อยนึง แต่ว่า อยู่ได้นานอ่ะ มันก็น่าจะคุ้มกว่าเนาะ ค่ะ ก็สับง่ายค่ะ สับง่าย กรีดง่ายนะคะ ง่าย มันไม่ติดค่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่กระดาษอาจจะมีติดบ้างเนาะ แต่ไพ่นี้ไพ่ทองสับง่าย ค่ะ ส่วนว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการวางไพ่นะคะ ก็ แล้วแต่คุณเลย คุณจะวางอดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วแต่คุณเลยค่ะ หรือคุณจะทายรวมก็ได้ เรื่องเดียวกัน เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันเลยก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วการทายน่ะ คุณจะเป็นแบบ หยิบไพ่ใบเดียวก็ได้นะคะ เช่นถามตอบทั่วไป สมมติว่าฉันจะไป ทำงานต่างประเทศดีไหม เปิดใบเดียวง่ายๆเลยค่ะ ใช่หรือไม่ใช่ก็เปิดมาเลย อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าความหมายกลางๆ เราคิดอยู่ว่าจะไปไม่ไป ถ้าอย่างนี้มันความหมายกลางๆนะคะ เราเปิดได้อีกไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ ถ้าความหมายดีก็ เนี่ยโอเคเนี่ยดีเนี่ยไพ่อันนี้คือไพ่เกี่ยวกับดีนะคะ ความสบายนะสะดวกสบายอันนี้นะคะ ความมั่งคั่ง แปลว่าตอนนี้คุณคิดอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปตอนแรกเปิดใบเดียวนะ ไปก็คิดอยู่ อันนี้เป็นไพ่กลางๆ ความหมายกลางๆค่ะ มีแปลว่าการมีเป้าหมายว่าคุณจะไป แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจ ก็เลยเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งไพ่นี้ก็คือไปดีค่ะ เนี่ยก็คือเนี่ยไพ่ชะตาอ่านไม่ได้ยากเลยค่ะ ง่ายๆมากนะ มันเป็นการยกตัวอย่างนะสับปะ ถ้าคุณอยากถามว่า วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ พรุ่งนี้ การค้าของคุณพวกนี้ขายของอะขายของพวกนี้การค้าจะเป็นยังไงอะเปิดมา3ใบ ซึ่งดิฉันก็จะยกตัวอย่างนะว่าสมมุติว่าเช้ากลางวันเย็นนะมันแปลได้2อย่างเปิดเช้าตอนเช้าเป็นอย่างนี้ กลางวันอะไฟอย่างนี้นะ เย็นเป็นอย่างนี้นะ สมมตินะ หรือคุณจะทายว่าเช้า เช้าดีไม่ดีเย็นดีไม่ดีอะไรเงี้ยคือเช้ากลางวันเย็นทายไปเป็นช่วงเช้าดีไม่ดีกลางวันดีไม่ดีเย็นดีไม่ดีหรือว่าคุณจะทายรวมความหมายกันก็ได้ สองอย่างแล้วแต่คุณเลยค่ะ ไพ่ชะตาไม่ได้มีกฎระเบียบ การทาย โดยเฉพาะเจาะจงคุณสามารถทายในแบบของคุณได้เลยนะ ไม่ต้องมาแบบ ตามกฎระเบียบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสมมุติดิฉันสมมุตินะคะสมมุติดิฉันคิดบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ ตามความหมายของดิฉันเลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีแต่คุณคิดว่ามันเป็นไพ่ไม่ดีสมมตินะ ก็เป็นตามความหมายของคุณเลยค่ะจริง นะคุณสังเกตว่าโอ้สมมติคุณเห็นวัวเนี่ยมันแปลว่าดีคนหนึ่งอาจจะบอกแปลว่าไม่ดีสมมตินะเอานี้ตามความหมายของคุณเลยค่ะไม่ได้แย่นะคะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ ไพ่มันก็เป็นเครื่องมือการทำนายนะคะ คุณสามารถผลิตขึ้นมาเองของคุณก็ได้อันนี้ความคิดของดิฉันนะคุณเอากระดาษมาเขียนได้เลยว่า ไพ่ใบแรกนี่กอไก่ไพ่ใบที่สองขอไข่คอควายงองูอะไรคุณก็ตีไปถึงฮอนกฮูกของคุณนะ คุณไปเลยกอไก่นี่ดีขอไข่ดีคอควาย ไม่ดีตามความหมายของคุณเลยค่ะไม่จำเป็นนะคะไพ่ ในความหมายความคิดของดิฉันนะแต่อันนี้ที่ฉันมาสอนเนี่ยคือเป็นวิทยาทานเขาเรียกอะไร เป็นความรู้เหมือนสอนนะเนาะสำหรับคนที่ ไม่เคยดู ดวงเลยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบดิฉันก็ไม่ค่อยสนับสนุน การไปเสียเงินเยอะๆในการดูดวงนะไพ่ชะตาเนี่ยคุณเอาไว้ดูเองได้ นะคะจะไปไหนวันนี้ดวงฉันเป็นยังไงเอามาเปิดดูเองได้เลยค่ะไม่ เนาะไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทอง ดูหมอนะไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้คนเป็นหมอดูนะคะแต่หมายความว่าสำหรับบางคนที่อยากเรียนที่ฉันที่ความหมายของที่ฉัน ที่ต้องการสื่อนี่คือว่า มันเป็นไพ่ที่อ่านง่ายหมอดูก็เรียนรู้ได้นะคะ คนที่เป็นหมอดูอยู่แล้วก็เรียนรู้ได้คนที่ยังไม่เคยเรียนรู้การเป็นหมอดูเลยอยากเรียนก็ดิฉันก็จะมี คลิปวิดีโอสอนเรื่อยๆเนาะว่าอันนี้ไพ่ดีนะอะไรเงี้ย ไพ่อันนี้เจอกับอันนี้แล้วสมมติอาจจะแปลว่าดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ แปลได้หลายความหมายนะคะก็อยากให้ทุกคน เรียนรู้เนาะ ค่ะฉันก็จะมีสอนนะ ส่วนวิธีการวางว่าเช่นเดือน เกี่ยวกับเดือนนะคะ สมมุติเดือนนี้สมมตินะ เดือนนี้เดือนมกราสมมติ คุณอยากรู้ว่าอีก3เดือนถัดไปจะเป็นยังไง คุณก็เปิดไพ่3ใบเลย1 2 3นะ ไพ่3เดือนต่อไปเป็นไงอันนี้จะยังไม่ทายนะคะ <laughs> บอกเฉยๆว่าเดือนนี้เดือนปัจจุบันเดือนมกราต่อไปก็กุมภามีนาเมษาเนาะ ก็ดิฉันยังไม่ทายความหมายนะคะ ก็ กุมภาเป็นอย่างนี้ มีนาเป็นอย่างนี้ เมษาเป็นอย่างนี้นะคะ หรือถ้าคุณจะทายเป็น6เดือนถัดไป สมมตินะ คุณอยากทายเป็น6เดือนถัดไป คุณก็วางไพ่6เดือนถัดไป อันนี้ก็มกราแล้วเนาะ เดือนนี้มกราต่อไปกุมภามีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาอย่างเงี้ย ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา ได้เลย ตามใจคุณเลย คุณจะเรียงอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วแต่คุณ คุณจำอะไรได้ คุณก็เรียงตามที่คุณต้องการนะคะ จะเรียงเป็นวงกลมอย่างที่เขาชอบ หรือ โดมอะไรของเขาก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ คุณคิดเลยเดือนนี้ดี เดือนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะทายเป็นเดือนไปนะ เช่น กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา หรือคุณจะทายโดยรวมไปเลยก็ได้ นะ ใน6เดือนถัดไปเอาเรื่องราวทั้งหมดมารวมกัน เราทายเป็นเรื่องเดียวกัน หรือคุณจะทายเป็นเดือนไปว่า อ๋อ เดือนนี้จะมีเรื่องโศกเศร้านะ เนี่ย นอนกุมหัวนะ เดือนนี้จะชีวิตจะสบายหรือตกงาน เดือนนี้ก็เรื่อยๆนะ เดือนนี้จะมีคนมาให้เงินให้ทองนะ อุ้ยเดือนนี้ระวังจะป่วยนะ นี่ระวังจะมีการเลิกราเนี่ย คือคุณทายได้เป็นแยกเดือนก็ได้ หรือคุณจะทายเป็นแบบรวมๆเลยก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ ทายได้ทั้งหมดนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการทายนะคะ ส่วนบางคนที่แบบว่าเพิ่งเรียนรู้การดูไพ่นะคะ ไพ่ชะตาก็ง่ายมากเลยค่ะ สมมุติว่าคุณนะแปลไม่ออก สมมุติว่าเอาง่ายๆ เอาจำแค่ความหมายว่าดูหน้าไพ่เนี่ย สมมุติอันนี้อุ้ยไพ่ Lover นี่แปลว่าไพ่คู่รักนี่ไพ่เขามีความสุขนะ ดูหน้าไพ่เขามีความสุขเขาสมหวัง สมหวังดังที่คิดนะ สมมุติคุณถามว่า สอบเนี่ยจะผ่านไหม อ๋อจับได้ไพ่มานี้ เอาผ่านสมหวัง คุณจำแค่ว่ามันสมหวังมันดีหรือไม่ดีนะเอาสมมุติคุณจับได้ไพ่ไม่ดี สมมุติเป็นไพ่แนวเนี้ยจะออกไปในแนวที่ไม่ดี สมมุติคุณจำว่าโอ้สอบนี่จะผ่านไหมเนี่ย สมมุติไปสอบคัดเลือกเนี่ย คัดเลือกเข้า โรงเรียนตำรวจ หรือโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่หรือคัดลอกเข้างานเอาเข้าสมัครงานเอาไปสมัครงานที่หนึ่งเอาไว้จะผ่านไหมเนี่ย จับได้เขาจะได้ให้เขาจะเลือกเราไหมจับได้ไพ่ใบนี้ ไม่ได้ ก็คือเป็นไพ่ที่มันไม่ค่อยดีนะคะเหมือนคนอื่นเขา อาจจะมีเส้นสาย อาจจะยัดเงินกันด้านหลัง หรือกับแบบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดูตามหน้าไพ่เลยค่ะ ไพ่ดีก็คือได้ ไพ่ไม่ดีก็คือไม่ได้ แต่ถ้าไพ่อันไหนที่เป็นความหมายกลางๆนะ เช่นไพ่ล่องแพเนี่ย ไพ่มันจะมีไพ่ล่องแพ ฉันไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ สมมติไพ่ล่องแพนี่นะ สอบนี่จะผ่านไหมอันเนี้ย ถ้าคุณไม่เข้าใจ <laughs> คุณก็เปิดไพ่อีกใบหนึ่งเลยค่ะ อันนี้แปลว่าไพ่ไม่ดีนะ คือการเจ็บป่วย อันนี้นะคะ ถ้าคุณยังแปลไม่ออก ไพ่ล่องแพนี่คือเดี๋ยวต้องอธิบายกันนิดนึงนะคะ ก็คือเนี่ยคุณก็เปิดอีกไพ่หนึ่งค่ะ ไอ้ไพ่อันนี้มันไม่ดี ก็แปลว่าไม่ดีค่ะ ก็คือเนาะ ถามคำถามอะไรก็จะออกมาแนวไม่ดีนะคะ ก็เอาง่ายๆค่ะ ไพ่ชะตาเอาดูง่ายๆ เอาความหมายง่ายๆก่อนนะ ก่อนแรกหัดดูนะคะ เอาความหมายเช่นว่า เอ้ย จะลงทุนพรุ่งนี้ มันจะดีไหมอ่ะ จับได้ไพ่นี้ก็แปลว่า มันเป็นไพ่ความหมายกลางๆอะค่ะ อันนี้คุณอาจจะเอาความหมายกลางๆ คุณอาจจะไม่เข้าใจนะ ไปเปิดไพ่ต่อไป เอาเปิดอีกใบหนึ่งไปได้ไพ่ดี อ้าว นี่แปลว่า ดีค่ะ ก็คือดูความหมายเอาเนาะ อันไหนที่เป็นความหมายกลางๆ บางอันอ่ะ มันไม่ได้เป็นความหมายว่าดีหรือไม่ดี คุณจะไม่ค่อยเข้าใจก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เปิดอีกไพ่หนึ่งเลย เปิดอีกใบหนึ่งเลย ถ้าเจอไพ่ดีก็แปลว่าดี เจอไม่ดีก็แปลว่าเป็นความหมายที่ติดลบนะ ความหมายในแนวที่ไม่ดี แต่ถ้าเจอความหมายปานกลางอีก ถ้าคุณไม่เข้าใจอีกค่ะ ก็เปิดอีกใบหนึ่ง เอาง่ายๆเลยค่ะ ใช่ เนาะ อันนี้ก็ไพ่ดีนะคะ อันนี้ก็ไพ่ชะตาดูไม่ยากเลยเนาะ ค่ะ ดิฉันก็มีแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปนี้นะคะ